ก็คง
แต่ว่า
อ่ะ Glacial Spike แล้วก็สลับเอเลผมว่า เอ๊ skill อันไหนที่ทำให้เอเลแรงขึ้นนะมีไหมที่แบบว่า ทำให้เอเลแรงขึ้น
แค่ Glacial Wave อะ
Glacial Wave เพิ่มขึ้นอีก 0.5 วิเนี่ยนะ คุ้มเหรอ
<chuckles> อย่างน้อยมันก็ <chuckles>
ก็คือ
เพิ่มมาอีก 0.5 แต่ว่าถ้ามันติด
0.5 วิ
debuff ติด debuff จาก Freezing Field แล้วก็ Force Wind อะ ระยะเวลามันจะเพิ่มไปอีก
3 วิ ใช่ไหม
อืม
3 วิ แต่ว่าเพิ่มแค่
ก็
0.5 มันจะคุ้มกับ point ที่เราเสียเหรอ ไปเอา Fireball ดีกว่าไหม ลองดู Fireball สิ Fireball เพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหน Fireball เพิ่มขึ้นตั้งเท่าตัวเลยนะ ตั้งหมื่นเลยนะ จาก 4,000เนี่ยเพิ่มขึ้นหมื่นเลยนะ
อืม
Fireball ดีกว่าเปล่า
อืม
ดู Fireball สิเห็นว่าอูดี damage แบบก้าวกระโดดขนาดไหน
อ๋อ อะฮะ
ไปดู ถ้างั้น skill ตัว damage ไป Flame Rod Flame Rod ขึ้นมาเท่าตัว Flame Rod กับ Fireball นี่น่าโดนมาก แทนที่จะไปเอาแช่เพิ่มขึ้น 0.5 ไปเอา Fireball บึ้มเดียวแบบแรงๆคือเลยดีกว่าไหม ตอน
อืมโอ
ลงซีดากอนใน Fireball ได้ใช้บ่อยไหม เอา skill ใช้บ่อย
ไม่ ยัง ยังไม่เคยได้ลง <chuckles> เพราะว่า ของไม่ถึง
เอางี้ตอนลง Nest เคลียร์ Nest เคลียร์ดันดีกว่า skill ไหนใช้บ่อย
เออ
เอา skill ใช้บ่อยก่อน
มีก็มีพวก Flame Rod กับ Fireball เนี่ยแหละครับ เพราะว่านี่เป็นเล่นแบบสายแบบผสมผสมกันเพราะว่า อยากแช่ด้วย
ก็สรุปก็คือเอา Fireball กับ Flame Rod เนี่ย พี่ว่า work สุดแล้ว
Phoenix Storm ก็ข้ามเหมือนกันนะครับ
Phoenix Storm น้องอัพหนึ่งไหมอะน้องอัพหนึ่งไว้ใช่ไหมถ้าเกิดอัพต่อได้ไหม
อัพห้าอัพห้า
อัพห้าเหรออ่ะ
อันนี้อัพตันไว้
ขั้นต่อไปเป็นไงบ้าง
จาก400เป็น1,500
ไหนอ่านแชทก่อนนะ คุณโปเคบอกว่าอัพ Fireball กับ Flame Rod ครับ อันนี้คือ main Elemental Lord
อุ้ย โอ เค ตัวจริงมาแล้วค่ะ <laughs>
Main Elemental Lord มาคอมเมนต์เองอะเนี่ย อ่ะสรุปก็คือมันอัพได้แค่ไม่กี่ skill อะเพราะงั้นก็ถ้าเกิดเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเป็น mage นะ ยังไง Fireball พี่ว่าคุ้มสุดแล้ว เพราะว่ามันอัพ point ปุ๊บ damage จากเท่าไหร่นะ4,800เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเลย โคตรตึงเลยอะ แล้วใช้ point เท่าไหร่ ใช้ point แค่2เอง ขอดู Flame Rod หน่อยสิ
4 point
Flame Rod ก็ใช้4ก็อย่างแรกเลยเอาแบบว่าคนที่ point น้อยๆก่อนเนาะ เริ่มต้นจาก Glacial Wave ก่อนก็เอ้ย Glacial Spike ก่อนก็ได้ ใช้ point 1แอดแมวผ่านแย้ยังครับ ยังครับ ฮัลโหลคุณมาถามมาตอกย้ำผมใช่ไหม Mage อัพ Flame Rod กับ Frozen Spike อือฮึ
อ๋อ Frozen Spike ก็แรงเหมือนกัน
อือฮึ แต่เขาไม่ได้อัพไง
<chuckles>